สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้กับพ่อพ่อยายนิวคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาเด็ดเรื่องบอสโจพี่น้องกับซอนุชแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องกลับมาจากงานเหนื่อยๆทำไมต้องมาเจอแบบนี้ด้วย งานนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ้าก็คือว่าล่าสุดบอสโจเนาะพี่น้องแล้วก็โพสต์อันวิดีโอแล้วก็กลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นล่ะพี่น้องก็หลายมื้อแล้วล่ะแต่ว่ายายนิวเพิ่งได้เอามาเว้าอัน พอเรามาอัน อันลูกน้องเราแหมพี่น้องอยู่เทิงเวทีพากันฮ้อง ดีใจบอสโจกลับมาเนาะพากันฮ้อง ดีใจแล้วว่าแม่นหยังแหน่แม่นหยังแหน่ซั่นแล้วว่า ดีใจคิดฮอดว่าซั้นพี่น้องเป็นตาฮักตาฮักพี่น้องแล้วกันพากันดีใจฮ้องแล้วก็ถามสุผู้สุคนพร้อมไปเปิดวงวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ว่าซั่นแล้วเราก็ว่าอั่นอันเราก็ไปทำงานเราก็ได้ภาษาญี่ปุ่นมาแล้วก็บอกให้ลูกน้องฟังเขาก็ว่าได้แค่นี้ติแล้วว่าไปเจ็ดมื้อนึงได้ส่ำนี้ละว่าซั่นว่าแล้วเรากันเอาอันได้ทิปมาจาก เอฟ ซี ทางประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มาแจกลูกน้องแล้วลูกน้องแล้วก็ฮ้องอีกแล้วว่าฮ้องหยังดังแทนยี่สิบบาทนึงซั่นแต่ว่าอั่นกันเราให้ผู้ละสองร้อยล่ะพี่น้อง แต่ว่าเราแซวเล่นหั้นนะแจกกันลูกน้องผู้ละสองร้อยเป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็หลั่งไหลเข้ามาแสดงความยินดีดีใจกับบอสโจซอนุชเนาะพี่น้องท่านนี้ก็ว่าซอนุชบอสโจมาญี่ปุ่นน่ารักกับทุกคนเสมอค่ะ ขอบคุณในความรักความเมตตาที่ทำให้น้องๆลูกๆหลานๆได้มีงานมีเงิน ได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเห็นแล้วก็ปลาบปลื้มใจแทนทุกๆคนค่ะ ขอให้ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง จงเจริญรุ่งเรืองและจะติดตามตลอดไปนะคะ อีกท่านนี้ก็ว่า ได้อยู่ครับผู้บริหารที่ดีมีชัยไปเกินครึ่ง เป็นบ้านที่อบอุ่นมากบอสกับเจ๊ก็เปรียบเสมือนพ่อกับแม่ที่ดูแลลูกทุกคน ลูกๆทุกคนก็รักและเคารพบอสเจ๊ขอให้เฮงๆปังๆครับ แม่นอีหลีล่ะพี่น้อง นี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากบอส แต่มันยิ่งใหญ่สำหรับบางคนครับ ขอให้บอสยิ่งยิ่งใหญ่ได้รวยๆเฮงๆร้อยเท่าพันเท่าครับ ไม่เคยดูหมอลำมาก่อนเลย เพิ่งมาดูปีที่แล้วเดือนตุลาคมติดใจน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ติดตามมาตลอดบอสโจเป็นคนน่ารักจิตใจดี เห็นอกเห็นใจลูกน้อง ขอให้บอสโจเฮงเฮงปังปังตลอดไปคู่บุญกับลูกสาวเด้อจ้า แม่นอีหลีพี่น้องจ้าบอสโจเป็นห่วงทีมงานทุกๆคนได้เงินมาจะน้อยจะมากก็นึกถึงลูกน้องในวงก่อนเลยมาถึงแจกเงินทีมงานแบ่งปันให้ได้กินได้ใช้มากๆครับบอสโจซอนุชสุดยอดมากครับ เด็กๆคงดีใจและโชคดีที่สุดที่เจอเจ้านายดีและกันเองแบบนี้ ขอให้ท่านผู้บริหารเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อีกท่านนี้ก็ว่าเห็นภาพนี้คิดถึงคำว่าสร้างคนสร้างงานสองวงเกือบห้าร้อยชีวิต ชื่นชมครับ แม่นอีหลีพี่น้องเรามีสองวงเนาะ สะอ่อน คอยเบิ่งไปก็ยิ้มตามดีใจนำลูกทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอให้บอสโจและซอนุชมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยตลอดไปเด้อจ้า นี่ล่ะสาเหตุที่ติดตามบอสโจกับซอนุชอบอุ่นมากๆ ปังๆเด้อจ้า พ่อโจกับแม่นุชกับย่าทวดสุขภาพ คือสิยิ้มอิ่มใจเนาะลูกๆน่ารักและเต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์สุดยอดมากค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องจ้าดีใจนำบอสโจซอนุชไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เฮงๆปังๆ เดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยจ้าเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ thank you.